เก้าไร่รีสอร์ทพัทยาชลบุรี ถูกกว่า ห้าร้อย บาทต่อคน เพราะห้องนี้ราคา หนึ่งพัน บาท นอนได้ สาม คนนะคะ น้ำในห้องน้ำก็คือแรงมากก็คือใช้ได้เลย ห้องกว้างมากๆ สะดวกสบาย บรรยากาศภายในโรงแรมก็คือร่มรื่น ประทับใจแล้วก็มีมุมถ่ายรูปเก๋ๆ เยอะเลย คือถามว่าคุ้มคือคุ้มสุดคุ้ม แต่ หนึ่งพัน บาทก็คือไม่รวมอาหารเช้า หนึ่งพัน บาทสำหรับ สาม คน ตกหัวแล้วไม่ถึง สี่ร้อย ต่อคน โอ้โห หาถูกแบบนี้แล้วดีแบบนี้ได้ โอ้โห ประทับใจจริงๆ บ้านพักแบบเป็นหลังๆนะคะ มีความเป็น ไพรเวท มีความเป็นส่วนตัวสูง แล้วก็มีสระว่ายน้ำบริการด้วย มีมุมให้ถ่ายรูปเก๋ๆเยอะ มีจัดชิงช้าน่ารักน่ารักแบบนี้ มีที่ให้เด็กเล่นด้วยนะคะ สวยงามแนะนำเลย เก้าไร่รีสอร์ท ที่พัทยาชลบุรี ถูกและดียังมีอยู่จริงที่เมืองไทยของเรา สุดยอด